มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ เฮิร์ทและเสียใจคนไทยบางส่วนยังไม่เข้าใจผม เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2566 เพจของวาสนานานุ่วมได้โพสต์ข้อความระบุว่า ท่านอ้นเสียใจ เรื่องราวของท่านอ้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ เฮิร์ทและเสียใจ คนไทยบางส่วนยังไม่เข้าใจผม แจ้งเหตุที่ไปชมนิทรรศการม.112 ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ที่นิวยอร์กสหรัฐ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าเขาจะพูดอะไรบ้าง ไม่ใช่ไปส่งเสริม สนับสนุน แค่จะได้รู้มุมมองของเขา ได้พูดคุยรับฟังแลกเปลี่ยนมุมมองกัน แต่ก็อดขำไม่ได้ที่ถูกกล่าวหาว่าทำงานให้ CIA สหรัฐอเมริกา มันเป็นเรื่องตลกและเป็นไปไม่ได้เลย ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ เฮิร์ทและเสียใจ คนไทยบางส่วนยังไม่เข้าใจผม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ